สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกท่านครับ พบกับผมนายแรมโบ้ในเกม Last Day on Earth ครับ ก็ วันสุดท้ายแล้วเนาะสำหรับกิจกรรมการล่าครั้งใหญ่ ก็ตอนนี้เพิ่งตื่นเลยครับ ตีสองครับ ถือว่ามีเวลาเล่นเกมประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะก่อนเตรียมตัวไปเก็บอวน มีพุ่มหน้าผาโรงงานเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันครับ ของที่ผมเตรียมไปก็เอาไปแค่นี้ อ๋อ ต้องเอาชุดไปด้วยสิ เพราะว่าชุดใกล้พังแล้ว ผมก็เพิ่งไป รีเวลาสถานที่อ่ะ เพราะว่าน่าจะเล่นไม่ทันแน่เลย เดี๋ยวต้องไปเก็บอวนเก็บอะไรด้วยเนาะ แล้วก็ค้าขายอ่ะ ภาพสวยไหม อ๋อโอเคครับ ตัดมาตรงนี้เลย เป็นไงบ้างครับ ระบบภาพเนาะ ผมปรับแบบว่าสูงสุดเลยอะ แล้วก็ปรับ 60 เฟรมเรทเนาะ ก็สำหรับคุณน้อง ท่านหนึ่ง ที่ถามเข้ามาเนาะ แล้วก็รู้สึกว่า สนใจเกมที่ผมเล่นอยู่ อยากไปอะนะ ผมบอกอะไรอย่างนึงก่อนนะ ผมไปเจอบั๊กครับ บั๊กที่แบบว่าเราแค่เก็บฟักทองอะ แล้วก็ขึ้นเป็นเมนูคำสั่งค้างอย่างนั้นเลย ตอนนี้มันก็ยังบั๊กอยู่อย่างนั้นอะ แล้วก็ตอนที่ผมไปที่บริเวณโรงพยาบาลอะ ผมจมลงไปในธรณีเลย <laughs> สุดๆเลยอะโอเคครับ เดี๋ยวไปต่ออีกสถานที่หนึ่งค่อยคุยกันต่อครับ เรามาสังหารเจ้าอ้วนผู้พองนะครับ ที่โรงงาน ก็คุยต่อแล้วกัน ก็คือธรรมดา เหมือนกับว่าเกมมันยังไม่เสถียรนะเนาะ เวลาเราเล่นเนี่ย อยู่ตรงไหนเอ่ย ก็ยังมีบั๊กอ่ะ มาแล้ว มีบั๊กแบบว่า พอถึงเวฟที่3อ่ะที่ฆ่าซอมบี้10ตัวเนาะ มันไม่ให้ผมวิ่งเข้าไปในโรงพยาบาลไง กลายเป็นว่าตัวละครผมค่อยๆซึมจมลงไปในดินอ่ะ เหมือนแนวธรณีสูบอ่ะ ก็คือขยับไปไหนไม่ได้เลยสุดท้ายเหมือนแบบเกมมันบังคับให้เราต้องออกจากเกาะ ซึ่งเราอดของแน่นอน ทีนี้ผมดื้อไงวันที่2นี่ผมเล่นอ่ะลองขยับไปขยับมาสุดท้ายโน่นมันเบียดให้ผมตกลงจากเกาะลงไปในทะเลผมก็ต้องว่ายน้ำแล้วก็ไปขึ้นทางหาดอ่ะ เพื่อที่จะแบบว่าเข้าไปสานต่อภารกิจให้จบเนาะจะได้หาลำกล้องปืนสั้นไปทำปืนกล็อกอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวไปคุยกันต่ออีกแบบนึงเนาะ อ่ะมาต่อกันครับ ทีนี้หลังจากที่ผมได้พวก พิมพ์เขียวกล็อก สร้างปืนกล็อกได้แล้วอะไรพวกนี้ ลองเอามายิงอ่ะ โอ้โหผมบอกเลย <laughs> ไม่ได้เรื่องครับ คือปืนอ่ะ รัวยังกับปืนกลแถมว่า กล็อกมันใส่ได้17นัดเนาะ แป๊บเดียวครับกระสุนหมดเลย แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญการที่จะคราฟกระสุนเนี่ย เราต้องไปหาทรัพยากรใช่ไหมต้องหาพวกกำมะถันกับทองแดงอ่ะ แล้วก็ถ้าคุณเล่นคนเดียว คุณไม่มีเพื่อนคอยช่วยนะ คุณจะไปเจอแบบลักษณะของแคลนหรือว่ากลุ่มผู้เล่นอ่ะ ที่เขามาครั้งหนึ่งสักประมาณ 5-10 คนอย่างนี้ คุณมีกล็อกกระบอกหนึ่งนะ ตอนนั้นนะรู้สึกว่ากระสุน อยู่ในแมกกาซีน17นัดแล้วก็ มีสำรองน่าจะ22หรือว่า29นัดนี่แหละ คุณสู้กับปืนกลเหรอ ก็คือเขาร้อยผมฟาร์มเสร็จแล้วก็ไล่ยิงเลย หนียังไงก็หนีไม่ทันครับ พูดง่ายๆว่าคุณต้องมีเพื่อนนะถ้าจะเล่นเกมนั้นน่ะ ยกเว้นอีกอย่างก็คือคุณต้องเติมอ่ะเติมอย่างหนักเลยแหละ พอเติมเสร็จแล้วอ่ะก็เอาปืนเอาของนี่แหละครับเอาไว้ประคองตัวคุณแล้วก็ฟาร์มแล้วก็ไปสร้างบ้าน มันมีอยู่แค่นี้แหละครับเกมนั้นนะ ผมพูดตรงๆเลย เดี๋ยวมาดูนะว่า quest อะไรต่อ คือต่อให้คุณพยายามยังไงอะนะ ถ้าคุณเจอกับ bug อะ คุณก้าวไปไหนไม่ได้หรอกแล้วก็คุณไม่มีทางได้เกิดเลยถ้าคุณโดนคุมกำเนิดด้วยแบบว่าคนอื่นเขามาดักรอคุณแบบนี้ ก็เรียกได้ว่าต่อให้ขยันวันหนึ่งประมาณ 2-4 ชั่วโมงยังไงก็ไม่ได้เกิดครับเพราะว่าแหล่งทรัพยากรโดนควบคุมไว้หมดแล้ว ผมเล่นๆอยู่ผมเซ็งเลย ไม่ได้เซ็งที่ว่าโดนไล่ฆ่านะ เซ็งตรงที่เกิดบั๊กอ่ะ แม้แต่เก็บฟักทองเนี่ยก็ยังบั๊กอ่ะ ผมว่ามันไม่ใช่แล้ว ถ้าแบบเนี้ย เดี๋ยวรอให้เกมเสถียรก่อนแล้วกันค่อยไปเล่นครับ เพราะว่ามันถ้าเลเวลสูงๆนะ มันจะสร้างรถถังได้ด้วย เอามาใช้เป็นยานพาหนะ ก็เท่ไปอีกแบบเนาะ แข่งกันแบบแนวแฟชั่น แนว skin อะไร แต่ไม่รู้ว่าจะมีโปรไหมนะครับ เพราะว่าผมเองก็ งงๆอ่ะ ตรงเกาะทรัพยากรขั้นสูงมั้ง ไปเจอแบบว่าอยู่ๆมี damage ขึ้นกับตัวเรา ผมก็วิ่งดิ กดกระโดดมองซ้ายขวารอบทิศทางเลย ไม่มีคนเลย มันจะมีคล้ายๆกับอาคารร้างอ่ะ เอ๊ะ หรือว่าเขาแอบตามนั้นเนาะ เราก็วิ่งให้ห่าง ผมว่ามันไม่มีทางอ่ะ ที่ปืนจะยิงได้ไกลขนาดนั้น สุดท้ายผมก็เลยเลือกวิ่งหนีลงเนินแล้วก็หมอบลง ก็ยังเกิด damage ครับ หันดูรอบทิศทางเหมือนเดิมไม่ใช่สัตว์ครับ แต่จู่ๆตายแล้วก็ไม่มีชื่อคนฆ่าครับ จะเล่นไหมล่ะ <laughs> ถ้าอย่างเงี้ย เจอทุกทิศทางเลย ดังนั้นเดี๋ยวกลับมาเล่น Last Day แล้วก็ผมต้องไปปั๊มเวลเกมไซตามะ ต้องขยับแรงเพื่อที่จะ อัดเนื้อเรื่อง น่าจะเจอหน้ากากหวานแล้วอะคราวนี้ และอีกอย่างหนึ่งผมก็ต้องทำคลิปเกี่ยวกับทำมาหากินเนาะ ให้ลูกค้าก็ได้เห็นว่าอาหารทะเลอะ วัตถุดิบพวกนี้เราหามาเอง ไม่งั้นก็จะขายยาก ผมก็จะไม่มีรายได้เลย น่าจะเข้าใจกันนะครับ ไม่ใช่ ผมไม่กล้าเล่นโอกากเหรอ skill ปากเหรอ ลองไปเล่นดูกันก่อนครับ ถ้าเจอ bug แล้วคุณจะเข้าใจเอง แล้วก็ในวัยอย่างผมเนี่ยต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเนาะ เดี๋ยวจะหาว่าโอ้โหผมหลอกด่าอะไรหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อที่ ไปดงต้นสนก่อนดีกว่า อือหือ ยังหันมาเห็นด้วยนะ อ๋ออยู่ใกล้กันด้วย โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวโดนไฟดูดนะ มายอดแหลมหินปูนก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวขากลับเราจะได้วิ่งเข้าสันเขาหินปูนแล้วก็วิ่งเข้าบ้านได้เลย จะได้เหลือพลังงานด้วยเนาะ อุ้ยไก่ ไก่เนี่ยฆ่าแล้วก็ฟาร์มเก็บเนื้อเอาไว้นะ ทำเป็นไก่นึ่งมะนาวหรือไก่อบอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็เน้นเอาไปส่งของที่ท่าเรือ อย่างนั้นดีกว่าครับอย่ามาใช้เลย เปลืองถ่านเปลืองเวลาด้วย อันนี้จากความคิดเห็นของผมเนาะแล้วก็สไตล์การเล่นของผม เปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า เกมตอนนี้เหมือน nerf อุปกรณ์อีกแล้วนะผมบอกให้ ทั้งปงทั้งปืนแต่ละชนิดอ่ะอุ๊ยไกลไกล ก็คือค่อนข้างน้อยมาก ใช้ได้น้อยอ่ะ พังอย่างไว อ่ะโอเค มันก็จะประมาณนี้แหละถ้าว่าเราใช้ปืนไม่ใช่ตามแนวกลยุทธ์แบบที่ผมเคยทำให้ดูเนาะ มันไม่มี skill นั่นแหละ โอเคครับ อ่ะอยู่ตรงนี้จริงๆด้วยครับ อาหารได้เยอะเลย ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สำหรับฤดูกาลนี้กิจกรรมล่าครั้งใหญ่ของผมก็ได้ทั้งหมด 830 เดี๋ยวมาเปิดลุ้นกันครับ ว้าว อือหือ หือ ได้หมาถึง3กล่องเลยเหรอ โอ้โหอลูมิเนียมเนี่ยนะ เออเอา อือหือ เล่นเพื่อพลาสติกเหรอวะ ไอเนี่ยชาติไหนจะได้บ้างเนี่ยเวลาเปิดอะ เอาไว้นี่มาก็ได้เนี่ย อิฐแดงเนี่ย โอ้โหไม่ให้เรียกกิจกรรมล่าขยะครั้งใหญ่ได้ไงอะ ดูแจกของดิ อ่ะตอนนี้ผมก็เปิดเวลาทั้งหมดไว้แล้วเนาะตามสถานที่พวกนี้ ก็ยัง ขาดเหลือไม่มากครับเหลือแต่เข้ามาเล่นอ่ะทีนี้ผมก็จะมีเวลาว่าง2 วัน นี่แหละครับวิธีเล่นของผมแต้มฤดูกาลเลยขึ้นไวหน่อย เอ้ยแย่แย่ เดี๋ยวไม่แน่นะ ถ้าอยากดู เดี๋ยวผมจะลองทำคลิปศูนย์ขนส่งอีกสักครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้ผู้รอดชีวิตได้เห็นนะว่าซอมบี้ที่เนี่ยกำลังตีอย่างโหดเลย ก็คือตีขึ้นไปประมาณ15สำหรับใส่ชุดทหารนะ แต่แน่นอนครับผมไม่มั่นใจนะว่าที่มันขึ้นไปตีครั้งละ15เพราะว่าในรอบนั้นน่ะ มันมีของดีหรือเปล่า เหมือนอย่างที่ผมได้กระปุก ATV เนาะแล้วก็รอบที่ผมโดนตีครั้งละ15ผมก็เลือกกล่องอะ กล่องของเยเนซิสผมก็ได้เป็น skill Saboteur ถ้าหากว่า เดี๋ยวรอบที่ผมกำลังจะเล่นเนี่ยผมโดนตีเบาลง ก็แสดงว่าการที่โดนซอมบี้ตีหนักๆเนี่ยหรือว่าตีแรงขึ้นบอสโหดขึ้น ก็เป็นจุดเป็น trick ที่ทำให้เราสังเกตเห็นได้ว่าในวันนั้นน่ะศูนย์ขนส่งจะต้องมีกล่องมีของดีแน่นอน ก็ผมแนะนำว่าเลือกไปทางกล่องของเยเนซิสเนาะ จะได้มี skill โดรนดีๆไว้ใช้ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ